บนเวทีแห่งนั้น นี่แหละครับ คือลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ สมศักดิ์เสียงหลาย นาวากาศเอกพิเศษยอดวันเผด็จครับก็เป็นแชมป์ลุมพินี ส่วนเจริญทองเกียรติบ้านช่องก็เป็นแชมป์วันนี้ถือว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับให้กับอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายโดยมีกรรมการยอดเยี่ยมของเวทีลุมพินี นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ป้อมครับปรบมือให้อาจารย์ป้อมนะครับ ดูด้วยนะฮะ อะไรไม่มีแล้ว ดูกับการเข้าวงในดูการกันแขนนะครับโอ้โห แม่เจริญทองนี่พอพอยังไม่พอ พอได้แล้วมั้งโอ้โห เอาละครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะครับซึ่งวันนี้เรามีงานขาวดำนะครับก็คืออาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายนะครับผู้คร่ำวอดในวงการมวยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่เกษมบัณฑิตแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ของนักมวยอยู่ในสมาคมมวยสากลสมัครเล่นมาหลายปีโอ้ท่านถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในวงการมวยมายาวนานนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นงานชาปนกิจของท่านนะครับ และวันนี้ครับครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่อง มา ชกมวย ต่อหน้าเมนนะครับเพื่อ เพื่อว่าอะไรนะส่งไว้อะไรให้กับอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายนะครับมาดูนะครับว่าครูเป็ดจะชกกับใครแล้วลีลาการชกของครูเป็ด ต่อหน้าโลงศพของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายจะเป็นอย่างไรยังเป็นยอดมวยอยู่หรือเปล่าแข้งซ้ายจะทำงานได้หรือไม่และคู่ชกของเขาจะเป็นใครต้องติดตามชมเลยครับ และในโอกาสต่อจากนี้ครับขอนำเกียรติผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้รับชมการไหว้ครูมวยที่จะเป็นครั้งสุดท้าย ต่อหน้าสรีระร่างของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลาย และบุคคลที่จะไหว้ครูมวยก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์จบเอกพละศึกษาจันเกษม นายสัญญาชัยพลเดช เขามีฉายาในการชกมวยว่าเด่นมีชัยรวมใจเพื่อนหรือว่าเกียรติบ้านช่องครับ มือบังคมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนมพรหมสีหน้าอรชร ไหว้ขอพรศิษย์มีครูค่อยสู้กัน และนี่คือการไหว้กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ท่านี้เป็นท่า เทพพนม นะครับนี่กอบพระแม่ธรณีเข้าอก แล้วก็ เทพพนมถวายบังคม เราจะ กราบสามครั้ง ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก่อนที่จะแข่งขัน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มาสถิตที่ตัวข้าด้วยเถิด ให้ข้านั้นสู้ศึกให้มีชัย มีครูพ่อมีคุณแม่มีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสำนึกถึงบุญคุณแผ่นดินท่านี้คือท่าสอดสร้อยมาลา นี่ครับศิลปะอ่อนช้อย ซึ่งมี คนไทย กีฬามวยไทย ประเทศเดียว ที่ทำการไหว้ครูครับโอ้โหท่านี้สวยงามครับ ท่านี้เรียกว่าท่าหนุมานแหวกเมฆ เสือลากหางและ โอ้โห ดูสิครับความแข็งแรง ของตัวนักกีฬาต้องแข็งแรงครับ มาดูพรหมยืนครับ ทิศเบื้องหน้า ย่างสามขุมเข้ามา จะเป็นท่าพนม แล้วต่อด้วยท่า หงเหินครับ แขกผู้มีเกียรติครับถ้าท่ารำมวยไทยสวยงามขอเสียงปรบมือสักครั้งครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันเศร้า วันที่วันสุดท้ายของสรีระร่างของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลาย แต่เชื่อครับว่าความดีของอาจารย์ที่ ได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามามากมายหลายรุ่น จากรุ่นสู่รุ่น ยังจดจำอยู่ในความทรงจำของพวกเรา มาทางทิศด้านซ้าย ถวายบังคม ท่านี้เรียกว่าท่า ท่าพึ่งหอก นี่ครับ การท่าเหล่านี้เป็นท่าพึ่งหอกที่ตัดไม้ข่มนามคู่ต่อสู้ พึ่งหอก คนถ่ายภาพระวังโดนหอกด้วยถ้าฝั่งโน้น นี่ครับ มาอยู่ที่ทิศเบื้องหลังครับ ต่อมา การร่ายรำนี้สวยงามและแข็งแรงถวายบังคม ท่านี้เรียกว่า ท่า พระยาครุฑยุทธยาต นี่ครับ ดูการเบ่งกล้าม ข่มขวัญคู่ต่อสู้ครับเรียกว่าท่าพระยาครุฑยุทธยาต มาดูที่ทิศเบื้องหน้า ต่อหน้าสรี ร่างของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลาย ก็จะเป็นท่าพระรามแผงสอน นี่ครับอาจจะเซบ้างเล็กน้อย แต่ว่าดูครับความอ่อนช้อยความสวยงามครั้งแรกนั้นไม่โดนครับ ครั้งที่สอง กราบถึงเทพเทวดาขออวยชัย ในการแผลงสอนครั้งนี้ด้วยเทิน ยิงออกไปครับ โดนครับ นี่คือการตัดไม้ข่มนาม และการย่างสุกเกษม หรือว่ายันแปดทิศ เพื่อปกป้องรักษาอาณาเขต ของการที่จะชกมวย บนเวทีแห่งนั้น นี่แหละครับ คือลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ สมศักดิ์เสียงหลาย นี่ครับยามสุกเกษม โอ้โหครับ ยันแปดทิศ เป็นศาสตร์และศิลป์ที่บรรพบุรุษของเรา ให้กับลูกหลานของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ สัญญาชัย พลเดชหรือว่าเด่นมิชัยรวมใจเพื่อนครับ และโอกาสต่อจากนี้ครับเมื่อนักมวยไหว้ครูมวยเสร็จแล้วครับ ก็ต้องมีการชกกันครับ วันนี้น้องชายของท่านสมศักดิ์ก็อาจารย์สมชายแล้วครับ มาด้วยนะครับ นาวาอากาศเอกพิเศษยอดวันเผด็จครับก็เป็นแชมป์ลุมพินี ส่วนเจริญทองเกียรติบ้านช่องก็เป็นแชมป์วันนี้ถือว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับให้กับอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายโดยมีกรรมการยอดเยี่ยมของเวทีลุมพินี นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ป้อมครับปรบมือให้อาจารย์ป้อมนะครับ นี่ครับ คนนี้ดูได้ครับที่ Ten Fight Ten นักมวยชกผิดโดนหน้ากรรมการกรรมการปากแตกมาแล้ว ยอดมวยทั้งคู่ครับวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เขารู้สึกภาคภูมิใจ ที่จะมาชกต่อหน้าเมน ต่อสรีระร่างของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลาย โอ้โหมีเล่นของด้วยฮะ โอ้โหนาวาอากาศเอกพิเศษมีเป่าของใส่ครูเป็ดผมนึกว่าครูตุ้ยพี่ตุ้ยคนเดียวนะที่เป่าของได้ เอาละครับ วันนี้เราจะเห็นการชกเราจะชกยกละสามสิบนาทีนะฮะ ไหวไหมครับไม่ไหวนะฮะเอาเป็นสองนาทีก็พอ เราจะชกกันประมาณสักสองยกครับ มาดูการออกอาวุธของยอดมวย ซึ่งเราไม่ได้เห็นมาประมาณสามสิบปีแล้ว วันนี้อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ จะให้เกียรติพวกเราครับ ถอดมงคลให้กับทั้งคู่ ท่านเจริญทองครับ ท่านสมชายเสียงหลายนะครับจะถอดมงคลให้กับเจริญทอง เอาละครับคู่นี้ผมว่าเรียนเชิญท่านถอดมงคลให้กับ เจริญทองเกียรติบ้านช่องครับ ครับแล้วก็วันนี้มีอดีตนักมวยซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายนี่มากันอย่างคับคั่งครับ เอาละครับอาจารย์ สุรัตน์เสียงหล่อถอดมงคลให้กับยอดวันเผด็จเรียบร้อย ส่วนอาจารย์สมศักดิ์ ก็ถอดให้กับ เจริญทองนะครับโดยพี่มีพี่อ้นสมิลาเป็นพี่เลี้ยง ออขอเตือนนะฮะชกกันเพื่อโชว์นะฮะถ้าชกกันจริงเดี๋ยวมีขึ้นเมนต่อนะฮะเอาจริงเลยฮะ อ่ะ ห้ายก ว่าไปแล้ว รถพยาบาลเตรียมด้วยนะฮะพยาบาลเอาละครับ ยก ที่หนึ่ง นมัสการเจ้าอาวาสด้วยนะฮะตอนนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะฮะ พระเดชพระคุณท่านด้วยฮะ ผมเป็นห่วงเป็นห่วงยอดวันเผด็จนี่ครับอุ้ยเตะไม่ถึงยังไง ดูด้วยนะฮะ อะไรไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ ผู้คร่ำหวอดในวงการมวยและเป็นยอดมวยที่ยังมีลมหายใจอยู่อู้แข้งซ้ายสวยครับ การวางแข้งการออกอาวุธนี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับการยืนมวยใกล้ๆสวยแบบนี้ เจริญทองนี่ก็ถือว่าเป็นยอดมวยเมืองใต้ นี่เกิด ดูเหลี่ยมครับดูเหลี่ยมใน โอ้โห ดูเหลี่ยมในสวยงามครับ โอ้โหนี่คือ รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ จบที่เดียวกันอาศิษย์ศิษย์อาจารย์เดียวกัน โอ้แต่เป็นคนแต่ยอดมวยคนละพศ ตอนนี้ต้องมีผู้ช่วยดูแลถึงสี่มุมแล้วฮะ ดูกับการเข้าวงในดูการกันแขนนี่ครับโอ้โห แม่เจริญทองนี่ มวยเข่านี่ไม่ได้กินแกครับ ยอดวันเผด็จนี่ไม่ใช่เก่งเฉพาะมวยไทยครับเป็นยอดมวยสองแบบ ไปชกโอลิมปิกที่เกาหลีก็ไปมาแล้ว เราจะไม่มียกนะฮะเราชกไปเรื่อยๆ จนกว่า ใครสักคนหนึ่งไม่ไหว ภรรยานะฮะมาบอกว่าอย่านานมากนะ ไหวไม่ไหวโอ้โห นี่ครับผมเชื่อว่า อาจารย์อ่ะ หมดแล้วครับ เราพักกันสักสองชั่วโมงครับ ที่เอเทนเอเทนผมเองก็มีโอกาสได้ไปชกในครั้งนั้นด้วยนะฮะ เป็นกรรมการที่เวลาอยู่บนเวทีครับเป็นกรรมการที่สเต็ปการเดินเท้านี่ไอบ้ายกย่องว่าเป็นกรรมการที่เดินสวยมาก การสเต็ปการเท้าคือการบนเวทีฮะแขกผู้เกียรติครับว่าจะมีนักมวยสองคนและกรรมการหนึ่งคนกรรมการนี่จะต้องใช้สเต็ปในการเดินการห้ามมวยซึ่งกรรมการไทยก็คืออาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายนี่นะครับได้ยกย่องจากไอบ้าว่าเป็นกรรมการที่เดินสวยครับ นี่แหละฮะวันนี้ท่านจากพวกเราไปแล้วครับแต่สิ่งดีๆและความรู้ที่ท่านให้กับเรา ยังไม่จากไปด้วยครับอยู่กับเราเสมอ ยกที่สองครับยกสุดท้าย ยกสุดท้ายครับคุณเป็ดครับ ยกสุดท้ายของพี่ทั้งคู่ครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับ นี่คือ ยอดมวยครับที่ มอบความสุขให้กับอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายอ้าวอะไรฮะ เดี๋ยวจะจับหลุดหรือว่า พี่ยอดวันเผด็จเอายาหมองป้ายตาหรือเปล่า โอ้โหยอดมวยฮะ ยกที่สอง เอาครับเราดูโชว์สากลเปล่ายกนี้ โอ้ครูเป็ดนี่ตัวเล็กกว่าเยอะครับแต่ว่าสายตาดีมาก โอ้โหโอ้โหแข้งขวา โอ้โห ยอดมวยไทยทั้งสากลด้วยมาดูโอ้ยวางแข้งแม่ โอ้ยนี่ไงวิ่งใส่เลย โอ้ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ผู้ที่ อยู่กับวงการมวยมายาวนานครับเห็นสองคนนี้ชกแล้วยิ้มกลิ่มภูมิใจครับอยากให้มวยไทยวงการมวยกลับมาแบบนี้ อืมดูการดึงครับดึงใกล้ๆสายตาแบบนี้ นาวาอากาศเอกยอดวันเผด็จนี่แชมป์มวยสี่เส้นนะครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ดูการวางแข้งขวาครับขึ้นอย่างธรรมชาติจริงๆ เอาละครับต่างคนต่างมองแววตากันแล้วพอหรือยัง พอพอยังไม่พอ พอได้แล้วมั้งโอ้โห เอาละครับซี่โครงแดงเขียวเขาเอาละครับอย่างนี้อย่างนี้เอายังไง ไหวยังไหวโอ้โหเดินรับแข้ง กรรมการครับกรรมการมองเสียงนะครับอย่างนี้จับไหมฮะอย่างนี้จับไหม โอ้โหวางแข้งอีกแล้ว ครับตอนนี้อาจารย์จู้เป็นห่วงมากครับอย่าให้ต่อยนานครับ เดี๋ยวจะไปกับอาจารย์สมศักดิ์ซะแล้ว เอาหนึ่งสอง ยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่ไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหครับขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ โอ้ครับวันนี้ก็ต้องณโอกาสต่อจากนี้นะครับ ชูมือเสมอครับ สุดยอดไหมล่ะครับโอ้โหยอดมวยทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวันเผด็จหรือว่าเจริญทองเกียรติบ้านช่องวันนี้ได้มีโอกาสชกกันนะครับต่อหน้าสรีระร่างของอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายเชื่อว่านะครับอาจารย์สมศักดิ์เสียงหลายคงจะดีใจภูมิใจครับที่ลูกศิษย์ลูกหา ได้มาชกมวยโชว์ในวันที่ท่านไม่มีลมหายใจแล้วนะครับ คู่นี้ชกกันผมว่าถ้าย้อนยุคนี่มันเลยถึงแม้ว่าเจริญทองจะตัวเล็กครับแต่ว่าเหลี่ยมจัดจริงๆครับแม่กระตุกซ้ายกระตุกขวายอดวันเผด็จหัวทิ่มหัวตำครับแต่ท้ายปลายยกเจอแข้งขวาของยอดวันเผด็จไปหลายดอกเหมือนกันแม่คู่นี้คู่ขี้สูสีครับ อย่าลืมนะครับใครอยากชมนะครับติดตามด้วยนะครับที่เพจของเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะครับหรือว่าช่อง YouTube ของเจริญทองเกียรติบ้านช่องไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ